สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านครับพบกันในวันเสาร์ที่ 11 ตุลาคมนะครับวันนี้อีโต้หยิบฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียแล้วก็โซนยุโรปมาพูดคุยทั้งหมด 6 คู่ด้วยกันนะครับส่วนเย็นนี้ครับอีโต้ลงทุนเหมือนเดิมครับท่านใดสนใจเข้ามารับแนวทางที่ฟรีๆก็กดลิงก์ที่ผมจะปักหมุดไว้ตรงคอมเมนต์นะครับเข้ามารับแนวทางได้เลยลุยไปด้วยกันนะครับย้ำอีกครั้งว่าฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับส่วนกิจกรรมทายสกอร์ในวันนี้ขอเลือกคู่เพื่อนบ้านของเราเลยนะครับอินโดนีเซียครับจะเจอกับอิรัก ลงเตะในเวลา 2:30 ครับร่วมสนุกทายสกอร์เพื่อรับเงินรางวัลง่ายๆครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลาครับเราไปเริ่มพูดคุยกันเลยครับสำหรับคู่แรกในวันนี้เป็นศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียในรอบที่ 4 ครับในเวลาเที่ยงคืน 15 นาทีครับ UAE ครับจะพบกับโอมานซึ่งทั้ง2ทีมอยู่ในกลุ่ม A กลุ่มนี้เนี่ยจะเล่นกันที่กาตาร์นะครับโอมานนั้นลงสนามไปแล้ว1เกมครับเสมอกับเจ้าภาพ 0-0 ครับมี1คะแนนส่วน UAE ยังไม่ได้ลงสนามนี่จะเป็นเกมแรกนะครับ วันนี้เนี่ย UAE ถูกมองว่าเป็นต่อก่อนเริ่มเกมพอสมควรครับราคาส่วนใหญ่เปิด 0.5 ครับครึ่งลูก แต่บางโต๊ะขยับไหลไป 0.75 แล้วนะครับสูงต่ำเปิดไว้แค่2ประตูเท่านั้นเอง สำหรับทั้ง2ชาติเจอกัน10ครั้งหลังในทุกรายการ UAE ชนะ4ครับโอมานชนะแค่ครั้งเดียวแล้วก็เสมอกันไปถึง5ก็ถือว่า head to head เนี่ยในภาพรวม UAE ดูดีกว่าครับล่าสุดเจอกันเป็นศึกกอล์ฟครับเสมอ1-1นะครับ แต่ใน3ครั้งหลังนั้น UAE เอาชนะโอมานไม่ได้เลยนะครับแล้วก็ราคาก็เปิดประมาณนี้แหละ ให้ UAE ต่อประมาณ 0.5 ถึง 0.75 ครับบอลรองก็กินมาโดยตลอดใน 2-3 เกมหลังแล้วก็คู่นี้ยิงกันน้อยครับ ออกต่ำนะสกอร์ส่วนใหญ่ก็ไม่ 0-0 1-0 ก็ 1-1 นะครับ มาดูผลงานของทาง UAE กันก่อนครับ10 นัดล่าสุดในทุกรายการชนะ 4 เสมอ 4 แล้วก็แพ้ 2 ชนะมา 3 เกมติดครับเป็นบอลอุ่นเครื่องนะก็มีชนะเลเช่ชนะซีเรียแล้วก็ล่าสุด เฉือนชนะบาเรน 1-0 ครับแต่ฟอร์มในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกจริงๆก็ฝืดนะ มีเสมอคีร์กิสถานเสมออุซเบย์มีชนะแค่เกาหลีเหนือแหละแล้วก็วันนั้นยิงในช่วงนาทีบาปด้วยนะครับส่วนการทำเงิน10นัดหลังผ่านราคาได้4ตายไป4แล้วก็ยกไป2กินมา3เกมติดนะครับ3เกมหลังสูง2ต่ำ1มาดูทางฝั่งโอมานกันบ้างครับเกมแรกที่ลงสนามนั้นนึกว่าจะโดนเพราะว่าเจอเจ้าบ้านกาตาร์แต่พวกเขาก็ทำสำเร็จครับแบ่งแต้มในเกมแรกมาได้0-0ครับ วันนี้จะเป็นนัดสุดท้ายของโอมานแล้วนะครับต้องอยู่ที่ว่าพวกเขาจะมีลุ้นผ่านเข้าสู่รอบต่อไปหรือเปล่า วันนั้นเป็นรอง1ลูกก็กินเต็มๆนะครับโอมานเห็นอย่างนี้นี่ไม่แพ้ใครมา6เกมติดละนะครับแล้วก็กินเดิมพัน4จาก6เกมหลัง สำหรับเกมในคู่นี้ถึงแม้ก่อนเริ่มเกมทุกโต๊ะนั้นจะมอง UAE ค่อนข้างเหนือกว่านะครับแต่โต้มองว่ามันสูสีมากกว่านั้นนะครับ FIFA Ranking ก็ใกล้เคียงกันโอเคแล้วครับถึงแม้โอมานเพิ่งจะเตะกับกาตาร์มาแต่เกมแรกก็ทำสำเร็จแบ่งแต้มจากเจ้าภาพมาได้นะครับวันนี้เฮดโค้ชเคเรครอสมองไปถึงฟุตบอลโลกได้เลยนะครับเพราะว่านี่จะเป็นอีกแค่นัดเดียวมีโอกาสสูงที่จะได้ไปรอบต่อไปนะวันนี้โอมานผมว่า ไม่น่าแพ้ด้วยแท็กติกที่วางมานะครับคู่นี้วางไว้ที่โอมานครับ อีกคู่ในกลุ่ม B นะครับเพื่อนบ้านของเราอย่างอินโดนีเซียนั้นจะเจอกับอิรักนะครับคู่นี้ลงเตะในเวลา 2:30 ครับ ก็ในเกมแรกอย่างที่ทราบกันอินโดนั้นเจอซาอุซึ่งเป็นเจ้าภาพนะครับก็เลยแพ้อย่างน่าเสียดาย 2-3 สู้ได้ดีครับส่วนอิรักนี่จะเป็นนัดแรกในรอบ 4 นี้นะครับ ก่อนเริ่มเกมนั้นอิรักถูกมองว่าเป็นต่อราคาก็หลากหลายครับส่วนใหญ่ก็จะเปิดที่ประมาณ 0.5 ครับให้อิรักต่อประมาณนี้ครับสูงต่ำเปิดไว้ 2.25 คู่นี้เจอกันมา 5 ครั้งหลังในอิรักชนะ 100% ครับ ล่าสุดเจอกันเมื่อปีที่แล้วอิรักบุกชนะ 2-0 แล้วก็เป็นอิรักครับกินเดิมพัน 4 เกมติดเวลาเจอกับอินโด 5 ครั้งหลังสูง 2 ต่ำ 3 สำหรับคู่นี้นะครับก็ head to head อิรักดีกว่าพอสมควรทีเดียว มาดูผลงานของทางอิรักกันก่อนครับพวกเขาก็เพิ่งมาคว้าแชมป์ Kings Cup นี่แหละครับ ในรอบแรกเฉือนฮ่องกง 2-1 แล้วก็นัดชิงก็เอาชนะไทยของเรา 1-0 ครับ 10 นัดหลังอิรักชนะ 5 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ 4 นะครับทำเงินค่อนข้างน้อยครับ 10 เกมหลังผ่านราคาได้ 3 แล้วก็ตายไปถึง 7 ในบอลโลกรอบคัดเลือกนั้นก็มีชนะจอร์แดนแพ้เกาหลีแพ้ปาเลสไตน์นะครับก็ถือว่า ฟอร์มก็ยังครึ่งๆกลางๆนะครับแต่น่าเสียดายนะจริงๆอิรักเนี่ย ในรอบที่แล้วเนี่ยขาดแค่แต้มเดียวไม่งั้นก็สูสีกับจอร์แดนนะก็ถือว่าแข็งแกร่งเอาเรื่องเหมือนกัน มาดูทางฝั่งอินโดนีเซียกันบ้างครับเกมแรกนั้นน่าเสียดายแพ้ต่อซาอุ2-3 ครับ10 เกมหลังอินโดชนะ 3 เสมอ 2 แล้วก็แพ้ 5 ครับพวกเขาทำเงิน4โทษทีครับ5 จาก 6 เกมหลังนะครับก็ถือว่าเป็นทีมที่ทำเงินดีใช้ได้เหมือนกัน สำหรับเกมในคู่นี้นะครับอีโต้ยังมองว่าอิรัก ยังค่อนข้างดูเหนือกว่านะครับถึงแม้จะส่งใจเชียร์อินโดก็ตามทีนะครับคือสถานการณ์ของอินโดค่อนข้างลำบากแล้วหลังจากแพ้ซาอุมาในเกมแรกวันนี้ถ้าแพ้อีกก็ตกรอบนะครับส่วนทางอิรักครับนัดแรกได้พักมาเห็นฟอร์มของอินโดมาแล้วด้วยนะครับน่าจะทำการบ้านมาอย่างดี โดยส่วนตัวอีโต้มองว่าอิรักแอบแข็งกว่าซาอุด้วยซ้ำ วันนี้น่าจะเบียดชนะอินโดไปได้นะครับอีโต้เลือกต่ออิรักครับ คู่ต่อไปเป็นศึกฟุตบอลโลกรอบเลือกทางฝั่งโซนยุโรปนะครับซึ่งจะลงเตะในเวลา 01:45 ครับ กระทิงดุสเปนพบจอร์เจีย ทั้งสองทีมอยู่ร่วมกันในกลุ่ม E ซึ่งสเปน2นัดแรกโชว์ฟอร์มสุดยอดชนะรวดแล้วก็ยิงได้ถึง 9 ยังไม่เสียประตูครับ ส่วนจอร์เจียรั้งรองจ่าฝูงด้วยผลงานชนะ1แพ้1มี3คะแนนคู่นี้เจอกัน8ครั้งหลังสเปนชนะถึง7แล้วก็ตอนนี้สเปนชนะจอร์เจียในทุกรายการมา5นัดรวดแล้วนะครับ ส่วนใหญ่ก็ชนะแบบขาดๆด้วยล่าสุดถล่มถึง 4-1 ครับส่วนที่บ้านของสเปนชนะจอร์เจียมา3เกมติด ผ่านราคา2จาก3นัดหลังแล้วก็ออกสูงมา3เกมรวดครับโดยปกติ สเปนก็ต่อค่อนข้างแพงอยู่แล้วนะครับเวลาเจอจอร์เจียเนี่ย2ลูกกว่าๆ 1.75 ก็ช่วงหลังก็ผ่านได้หมดนะครับซึ่งค่ำคืนวันนี้ราคาก็2ลูกกว่าๆครับ 2.25 สูงต่ำเปิด 3.5 สำหรับสเปนตอนนี้ไม่แพ้ใครมา10นัดติดในทุกรายการครับแบ่งเป็นชนะ7แล้วก็เสมอ3ในบอลโลกรอบเลือกครั้งนี้ครับเล่นนอกบ้านทั้ง2เกมแล้วก็ชนะเจ้าบ้านแบบถล่มทลายครับ นัดแรกบุกถล่มบัลแกเรีย 3-0 เกมที่แล้วไปเยือนตุรกี ไม่ง่ายนะพี่แกเล่นถล่มถึง 6-0 นะครับก็แน่นอนครับกินแต้มต่อทั้ง2นัด ส่วนในบ้านของพวกเขา10นัดหลังไม่แพ้ใครเลยชนะถึง8แล้วก็เสมอ2 10นัดผ่านราคาได้ถึง6ไม่น้อยเลยนะสเปนชนะแบบถล่มทลายแล้วก็ผ่านราคาขนาดนี้ครับแล้วก็ออกสูงมา4เกมรวด ล่าสุดก็มีชนะฝรั่งเศสเสมอเนเธอร์แลนด์ชนะสวิตชนะเซอร์เบียก็ถือว่าฟอร์มสุดยอดนะครับ มาดูทางฝั่งทีมชาติจอร์เจียกันบ้างครับ10นัดหลังชนะ4เสมอ2แล้วก็แพ้4ครับ ครั้งนี้เนี่ยเกมคืนนี้เนี่ยจะเป็น เล่นนอกบ้านครั้งแรกของพวกเขานะครับเกมแรกเล่นในบ้านคาบ้านต่อตุรกีครับแต่เกมที่แล้วถล่มบัลแกเรียถึง 3-0 กินในเกมที่แล้วตายในเกมแรกนะครับ ส่วนเกมนอกบ้านของจอร์เจียไม่ค่อยดีครับ8นัดเล่นนอกบ้านได้แพ้ไปถึง5แล้วก็ชนะ3นะครับ ที่ชนะก็มีอุ่นเครื่องชนะมอนเตเนโกรชนะอัลเบเนียแล้วก็ชนะอาร์เมเนียเท่านั้นเองครับที่เหลือแพ้หมด ทำให้ 6-7 เกมหลังมักจะตายมากกว่ากินนะครับแล้วก็ออกสูงค่อนข้างบ่อย สำหรับเกมในคู่นี้ครับถึงแม้สเปนจะต้องยิงถึง3ลูกเนี่ยแต่ก็ยังน่าตามน่าต่ออยู่นะครับถึงแม้จะยังไม่มีลามินยามาที่เจ็บอยู่นะครับแต่อาวุธหนักที่เหลือยังอยู่กันครบเช่นมิเกลโอยาโซบาล ดานี่โอโมเปตรี มาตินซูเบเมนดี้นะครับส่วนจอร์เจียเนี่ยต้องเช็คการบาดเจ็บของคริชาคาร์สเกเลียที่มีการบาดเจ็บอยู่ด้วยนะครับถ้า คาร์สเกเลียไม่ได้ลงเนี่ยยิ่งเป็นรองเลยทีเดียวครับสเปนช่วงนี้ก็ฮอตซะเหลือเกิน อีโต้มองว่าบอลต่ออย่างสเปนน่าเล่นมากกว่าครับ อีกคู่ในกลุ่มเดียวกันนะครับบัลแกเรียเปิดบ้านพบตุรกีครับเจ้าบ้านบัลแกเรียตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเหลือแต่ชื่อเลยนะครับเพราะว่า2นัดที่ผ่านมาแพ้รวดแล้วก็ยังทำประตูใครไม่ได้ ส่วนตุรกีครับชนะ1แพ้1มี3คะแนนก็คงต้องแย่งกับจอร์เจียเพื่อ รั้งอันดับ 2 ในกลุ่มนี้ตามสเปนนะครับ คู่นี้เจอกันใน 2 เกมหลังนั้นเป็นตุรกีชนะหมดนะครับแต่ล่าสุดเจอกันต้องย้อนไปปี 2015 นู่นเลยครับที่ตุรกีเปิดบ้านถล่ม 4-0 ส่วนที่บ้านของบัลแกเรียเจอกับตุรกีย้อนไป 10 กว่าปีละนะครับตุรกีบุกชนะ 2-0 นะครับ สำหรับบัลแกเรียตอนนี้แพ้ 5 จาก 6 เกมหลังเลยนะครับแล้วก็ทำประตูใครไม่ได้มา 3 นัดละ ในบอลโลกรอบคัดเลือกครั้งนี้นัดแรกคาบ้านต่อสเปนเละเลยครับ 0-3 นัดที่ 2 ไปเยือนจอร์เจียก็แพ้เละ 3-0 เช่นกันครับนี่เจ๊งเดิมพันมา 7 เกมติดไม่น่าตามเลยนะครับแล้วก็ออกสูง 5 จาก 6 เกมหลังเพราะว่าโดนยิงเยอะทุกเกมนะครับ มาดูทางฝั่งตุรกีกันบ้างครับ นัดแรกนั้นบุกชนะจอร์เจีย 3-2 ส่วนเกมที่ 2 เรียกได้ว่าสู้ไม่ได้เลยนะครับแพ้สเปนถึง0-6 นะครับก็เรียกได้ว่าเสียฟอร์มทีเดียวสำหรับลูกทีมของวินเซนโซมอนเตล่านะครับ ส่วนเกมนอกบ้านของทางตุรกีชนะ 3 จาก 4 เกมหลัง มีอุ่นเครื่องชนะอเมริกาในเนชั่นส์ลีกก็มีบุกถล่มฮังการีแล้วก็ในบอลโลกรอบคัดเลือกมีชนะจอร์เจียนั่นเองครับกินเดิมพัน3จาก 4 เกมหลังแล้วก็ออกสูงถึง 80% ครับ สำหรับเกมในวันนี้ครับแน่นอนตุรกีจากหน้าเสือดูดีกว่าเยอะ ส่วนราคาก็แอบแพงเหมือนกันนะครับเปิดตุรกีต่อถึง 1.75 เลยนะครับโตมองว่าไปลุ้นเม็ด2ยังกินแค่ครึ่งเดียว แต่เห็นฟอร์มของบัลแกเรียแล้ว ไม่น่าไปตามไม่น่าไปรองเลยนะครับ ส่วนทางกับตุรกีครับที่ตอนนี้ นารุกฟอร์มดีกันหลายคนนะครับทั้งคาริมอาเทอร์กุกลูอาดากูแลเคนันยูดิส มิดฟิลด์ก็มีอย่างฮาคานชเนกลูนะครับดูแล้วค่อนข้างพร้อมกว่าในทุกขุมกำลังเลยนะครับเจอกับบัลแกเรียนาทีนี้ ตุรกีต้องมีเม็ด2เม็ดให้เราชื่นใจได้นะครับเลือกอยู่บนต่อครับ คู่ต่อไปเป็นกลุ่ม F ครับโปรตุเกสเปิดบ้านพบไอร์แลนด์กลุ่มนี้โปรตุเกสก็นำโด่งเป็นจ่าฝูง2นัดชนะรวดมี6แต้มครับส่วนไอร์แลนด์เป็นบ๊วยกลุ่มมีแค่คะแนนเดียวจาก2เกมแรก คู่นี้เจอกันมาทั้งหมด5ครั้งโปรตุเกสชนะ3เสมอ1ไอร์แลนด์ชนะ1ครับล่าสุดเจอกันไปบอลอุ่นเครื่องเมื่อปีที่แล้วโปรตุเกสถล่มถึง 3-0 นะครับคือในบ้านของโปรตุเกสก็ชนะไอร์แลนด์มาทั้ง3ครั้งที่เจอกันเลยครับแล้วก็ผ่านราคาได้ถึง2ล่าสุดเจอกันนั้นโปรตุเกสต่อที่ 1.5 ก็กินเต็มๆนะครับแล้วก็ออกสูงมาโดยตลอดที่บ้านของโปรตุเกส ส่วนสำหรับคืนนี้ครับราคาขยับเลยครับ ราคาแรกโปรตุเกสต่อไม่ถึง2ลูกนะตอนนี้ขยับไป2ลูกก็มีแล้วก็โดยส่วนใหญ่ตอนนี้ โตะออกราคาที่ 2.25 สำหรับฝอยทองครับสูงต่ำเปิด 3.25 ก็ต้องยอมรับว่าฟอร์มของโปรตุเกสช่วงนี้ค่อนข้างดีมากๆครับตั้งแต่ได้แชมป์ยูฟ่าเนชั่นส์ลีก หลังจากนั้นก็บุกถล่มอาร์เมเนีย 5-0 แล้วก็นัดที่แล้วบุกชนะฮังการี 3-2 ครับ5เกมหลังผ่านราคาได้ถึง3ยกไป2ไม่มีเจ๊งเลยนะครับแล้วก็ออกสูงมา5นัดรวด ส่วนผลงานในบ้านของโปรตุเกสไม่แพ้ใครมา9เกมติดนะครับ ในเนชั่นส์ลีกนั้นวันนั้นเล่นที่สนามกลางนะครับที่คว้าแชมป์เอาชนะสเปนในช่วงยิงโทษไปได้นะครับที่เหลือเล่นในบ้านนั้นมีชนะทั้งเดนมาร์กถล่มโปแลนด์ชนะสกอตชนะโครเอเชียครับ ผ่านราคาในบ้าน 5 จาก 7 เกมครับตายแค่เกมเดียวเองก็ถือว่าเป็นทีมที่ทำเงินในบ้านดีทีเดียวแล้วก็ออกสูงมา 5 เกมติด มาดูทางฝั่งไอร์แลนด์ครับนี่ไม่ชนะใครมา4นัดรวด ในบอลโลกรอบคัดเลือกครั้งนี้มี 1 คะแนนจากการเปิดบ้านเสมอฮังการี 2-2 ครับแต่เกมที่ 2 ไปเยือนอาร์เมเนีย เป็นต่อด้วยซ้ำครับแต่แพ้ 2-1 ปัญหาของไอร์แลนด์คือเกมนอกบ้านที่ไม่ดีนะครับ9นัดแพ้ไปถึง 5 ไปแพ้อาร์เมเนียอุ่นเครื่องยังทำได้แค่เสมอลักเซมเบิร์กเลยนะครับเจ๊งแต้มต่อเกมเยือน 4 จาก 5 เกมหลังออกสูง 3 จาก 4 เกมหลังครับ ก็สำหรับเกมในคู่นี้ผมว่าโปรตุเกสน่าจะชนะขาดเลยนะครับไอร์แลนด์เล่นนอกบ้านไม่ดีเลยนะอย่างที่เราเห็นกันไปเยือนอาร์เมเนียที่อันดับ FIFA Ranking 100 กว่านี่ก็ยังแพ้เลยครับมาเจอกับโปรตุเกสของเฮดโค้ชโรเบโต มาร์ติเนสที่วันนี้จัดเต็มแน่นอนครับนำโดยทั้งคริสเตียโน โรนัลโด บรูโน่ เฟร์นันเดส เบโต ซิลวา เปโด เนโต วันนี้น่าจะปูพรมถล่มใส่ไอร์แลนด์แล้วก็ด้วยความมั่นใจแบบนี้ครับผมว่าโปรตุเกสนั้นน่าตามเป็นอย่างยิ่ง คู่สุดท้ายในวันนี้ไปกันที่กลุ่ม I ครับเอสโตเนียเปิดบ้านพบอิตาลีครับเอสโตเนียตอนนี้เป็นรองบ๊วยของกลุ่มนะครับ5นัดมีแค่1คะแนนชนะ1แพ้4นะครับ มี3คะแนนส่วนอิตาลีรั้งรองจ่าฝูงครับชนะ3แพ้1มี9แต้มยังตามจ่าฝูงนอร์เวย์อยู่ถึง6คะแนนวันนี้อิตาลีต้องเน้นหน่อย คือโอกาสชนะของอิตาลีค่อนข้างสูงนะ แต่กำแพงราคาจะผ่านไหมต้องไปลุ้นกันครับเพราะว่า ราคาเปิด 2.5 สำหรับอซูรี่ครับสูงต่ำเปิด 3.25 ครับคู่นี้เจอกันก็เป็นอิตาลีนะที่ชนะเอสโตเนียทั้งหมดที่เจอกัน เกมแรกก็เจอกันที่บ้านของอิตาลีแล้วก็เป็นการคุมทัพนัดแรกของเจนโร กัตตุโซด้วยในวันนั้นนะครับ ไล่ถล่มเอสโตเนียถึง 5-0 แต่วันนั้นถ้าใครได้ดูก็ลุ้นเหมือนกันเพราะว่าอิตาลีกว่าจะได้ประตูแรกก็ครึ่งหลังเลยนะครับแล้วก็มายิง5ลูกรวดวันนั้นต่อ 2.5 ก็กินเต็มครับส่วนอิตาลีมาเยือนที่นี่ล่าสุดต้องย้อนไปปี 2010 โอ้โห20 กว่าปีแล้วนะครับวันนั้นชนะแค่ 2-1 บอลรองกินนะครับ มาดูฟอร์มของเอสโตเนียก่อนครับ10 นัดหลังชนะแค่2เสมอ2แล้วก็แพ้ไปถึง6นะครับล่าสุดเปิดบ้านอุ่นเครื่องเสมอกับอันดอร่า 0-0 ส่วนบอลโลกรอบคัดเลือกครั้งนี้เกมล่าสุดลงสนามคือไปแพ้อิตาลีนั่นแหละ 5-0 ครับส่วนในบ้านของพวกเขามีแพ้ต่ออิสราเอล 1-3 วันนั้นเจ๊งเดิมพัน แล้วก็เล่นในบ้านเกมที่2เจอจ่าฝูงของกลุ่มอย่างนอร์เวย์วันนั้นกินเดิมพันนะเพราะว่าแพ้แค่ 0-1 เป็นรอง2ลูกกินเต็มนะครับ วันนี้เป็นรอง2ลูกกว่าๆต้องมาลุ้นกันส่วนสูงต่ำเล่นในบ้าน8นัดสูงไป4ต่ำไป4ครับ มาดูทางฝั่งอิตาลีกันบ้างชนะมา3เกมติดตั้งแต่เปิดบ้านชนะมอลโดวาถล่มเอสโตเนียแล้วก็ ในโลกรอบคัดเลือกล่าสุดเกือบไม่รอดนะครับไปเยือนอิสราเอลได้ประตูชัยช่วงท้ายเกมชนะสุดมัน 5-4 นะครับ วันนั้นบุกไปต่ออิสราเอล 1.25 ก็เจ๊งเดิมพันกันไป ส่วนผลงานเกมนอกบ้านของอิตาลี 10 นัดชนะ 5 เสมอ 2 แล้วก็แพ้ 3 ครับ แต่เจ๊งเดิมพันมา 2 เกมติดแล้วสำหรับเกมเยือนของอิตาลีเพราะมีไปแพ้นอร์เวย์เละเลย แล้วก็ชนะอิสราเอลแบบไม่ข้ามราคานะครับ แล้วก็ออกสูงมา 3 เกมติด ก็สำหรับเกมในคู่นี้แน่นอนอิตาลีเหนือกว่าเยอะครับ แต่บอกตรงอิโต้ยังไม่ค่อยไว้เนื้อเชื่อใจเจเนโร กาตูโซเท่าไหร่ โดยเฉพาะการเล่นนอกบ้านนะครับ ถึงแม้เอสโตเนียจะเป็นรองเยอะ แต่วันนี้พวกเขาเล่นในบ้านนะ ไม่น่าจะเละนะผมมองแบบนั้นถึงแม้อิตาลีจะยังนำโดยพวกมาโตเรเตกี มอยเซคีน ซันโดโตนาลีนะครับ แต่เล่นนอกบ้านผมว่าอาจจะไม่ง่ายขนาดนั้นนะครับ อิโต้เลยมองว่าวันนี้เอสโตเนียถ้าแพ้ก็ไม่น่าจะเกินสัก 2 เม็ดนะครับ อยู่บนรองครับคู่นี้ โอเคครับ เดี๋ยวมาสรุปแนวทาง 6 คู่ในวันนี้ครับ ในโซนเอเชียครับอิโต้รองโอมานสกอร์ต่ำแล้วก็ต่ออิรักสกอร์ต่ำครับ อย่าลืมเข้ามาทางสกอร์คู่อิรักกับอินโดด้วยนะครับ ส่วนที่เหลือเป็นโซนยุโรปต่อสเปนสกอร์สูง ต่อตุรกีสกอร์สูง ต่อโปรตุเกสสกอร์สูง แล้วก็รองเอสโตเนียสกอร์ต่ำนะครับ เพื่อนๆฟังแล้ว 6 คู่ในวันนี้จะตามจะสวน จัดไปได้เลยนะครับ วันนี้อีโต้และทีมงานขอลาไปก่อนครับพรุ่งนี้พบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ